ค่ะเดี๋ยวเรามาพูดต่อใน EP 2 เนาะเพราะเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องซีเรียสที่ใครก็ตามที่คิดจะเดินทางสายฝอเนี่ยจะต้องศึกษาหาข้อมูลความรู้แล้วก็ต้องรู้วิธีการเอาตัวรอดนะคะฝรั่งเขาไม่ได้เหมือนคนไทย ถ้าเขารู้สึกว่าคุณไม่ได้ซื่อสัตย์หรือหักหลังเขาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พร้อมที่จะ ไล่เราไปได้เลยนะคะเขาไม่ได้แบบต้องมาง้องอนหรืออะไร เราไม่ได้แบบสำคัญกับเขาขนาดถึงเขาจะเป็นจะตายขนาดนั้นนะ เพราะว่ายิ่งอยู่ประเทศเขาเขายิ่งไม่แบบรู้สึกไม่ต้องแคร์นะคะ มาบ้านฉันฉันออกค่าใช้จ่ายให้หมดคุณยังมาทำผิดต่อฉันอะไรเงี้ย สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ ยอมกันไม่ได้เลย เขาก็รู้สึกเสียศักดิ์ศรีไปด้วยเลย แต่อย่างเคสของน้องที่พูดไปนะคะ น้องเขา ก็รู้ตัวว่าผิด แต่พี่เชื่อว่าในสถานการณ์แบบนั้น ถ้าใครไปเจอเหมือนน้องอะค่ะว่า จู่ๆไปอาจจะไม่ใช่ว่าเราไปคุยกับคนอื่น หรือแฟนไม่ได้เป็นเหมือนที่คุยกันตอนแรกอะ แล้วตัดสินใจคุยกับคนอื่นน่ะคือหลายคนอาจจะทำอะไรไม่ถูกเลยนะเวลานั้นนะคะ แต่น้องเขามีความกล้าเขาคิดว่า ฉันคุยกับคนอื่นเลย แต่ข้อเสียคือการที่แอบคุยกับคนอื่นมันทำให้เขารู้และจับได้ ถ้ามีเทคนิคการคุยที่มันไม่ทำให้อีกฝ่ายรู้อะหรือถ้าฝ่ายนั้นเขาไม่ได้มารู้ล้วงลึกข้อมูลในโทรศัพท์เรามากเนี่ย มันก็จะไม่เกิดเหตุมันก็อาจจะนั่น แต่ทีเนี้ยพี่ฝากหลายๆคนว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยถ้าคุณรู้แล้วว่าไปแล้วเนี่ยมันผู้ชายที่เราไปหา มันไม่ใช่อย่างที่คิด ถึงแม้ว่าเขาจะเคยมาหาเราที่เมืองไทยเขาอาจจะดีกับเราที่เมืองไทยแต่มันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเนาะแต่เวลาที่เราไปหาเขาที่เมืองเขาวัฒนธรรมมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งการกินอยู่การใช้ชีวิตเป็นอีกแบบหนึ่งเราก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับตัว ที่จะอยู่กับเขาในช่วงเวลานั้นและที่สำคัญต้องระวังตัวที่สุดนะต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดอย่าได้เกิดปัญหา ต้องรู้จักเอาตัวรอดให้ได้นะคะ ไม่งั้นก็จะเกิดปัญหาเหมือนเคสนี้ แต่น้องเขายังมีความโชคดีนะคะ ที่เขามีเพื่อนอยู่อังกฤษ ตอนที่เช็คตั๋วเครื่องบินแล้วขึ้นเครื่องไม่ได้นะคะ เพื่อนเขาขับรถกลับบ้านแล้วจนจะถึงบ้านอยู่แล้ว แต่พอโทรหาว่าเอ้ยขึ้นเครื่องไม่ได้เพราะเหตุการณ์แบบนี้เขาก็ รีบกลับมารับนะคะ พอเช็คไปสนามบินไปบริษัทเกี่ยวกับตั๋วการบินเนี่ย ทางสายการบินเขาบอกว่าคนที่มาเปลี่ยนตั๋วเลื่อนตั๋วของเขาน่ะคือเขาบอกชื่อนามสกุลอะไรมาก็คือแฟนเก่าเขา และทำไมเราจะสงสัยใช่ไหมว่าเขาเปลี่ยนได้ยังไงเขาเปลี่ยนได้ค่ะ กรณีที่มันมีหลายสาเหตุที่เขาสามารถอ้างเพื่อเปลี่ยนตั๋วให้เรางั้นอย่าชะล่าใจนะคะ